สวัสดีครับ Infinity RC นะครับคลิปนี้จะพามาเล่นรถกันนะครับ จะเป็นรถดัมหกล้อ ทรงหน้ายาวหรือว่าทรงหน้าสิงโตนะครับ เป็นทรงโบราณผลิตจากเหล็กเกือบทั้งคัน ในกระบะจะเป็นงานตัดเลเซอร์นะครับ เชื่อมขึ้นรูป ส่วนหัวก็จะเป็นงาน พลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดคู่กับรถ VOLVO ตัวเซอร์โวทั้งคันเหล็กทั้งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเซอร์โวทั้งคัน ในสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ เปิดประตูได้ เปิด ฝากระโปรงได้ทุกส่วน น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสิบกิโลนะครับ เล่นคู่กับรถดัมหกล้อหนึ่งต่อสิบสี่ เป็นรถสเกลเดียวกัน ในแมคโครบังคับยี่ห้อ VOLVO ตัวนี้นะครับ เป็น สินค้าที่ขายดีอยู่เหมือนกันนะครับ ในราคาพร้อมเล่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไลน์ คิว อาร์ Code แปะไว้ที่หลังคลิป อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนรถดัมนะครับ ก็สามารถสั่งผลิตได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น หก ล้อ สิบ ล้อ สิบสอง ล้อนะครับ ไปจนถึงรถพ่วง สิบแปด ล้อ ยี่สิบสอง ล้อ สามเพลานะครับ ในราคาช่วงอยู่ที่ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ไปจนถึง สี่ห้าหมื่น ขึ้นไป แล้วแต่ออปชั่นนะครับ ที่ลูกค้าต้องการ ในชุดยกดัมนะครับ จะเป็นชุด กระบอกไฮดรอลิก ใช้ปั๊มไฮดรอลิกหนึ่งตัวนะครับ ไม่ผ่านวาล์ว คือจะยกตามแบบยิงตรง จะมีกำลังมากกว่านะครับ สามารถอัดดินเต็มๆได้เต็มกระบะ โดยที่ไม่มีโหลด บุงกีหนึ่งก็จะเต็มกระบะแล้วนะครับ โอเคใส่เต็มกระบะแล้วนะครับ ตอนนี้ รถหกล้อคันนี้นะครับ จะขับเคลื่อนล้อหน้าและล้อหลัง ชักเลี้ยวโดยระบบเซอร์โวมีเกียร์นะครับ สามารถไต่ขึ้นเนินสูงๆหรือเนินที่ชันได้ ขณะที่บรรทุกหรือแบกดินเต็มกระบะนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ